สวัสดีครับท่านสมาชิกวิลเลจพิเจน วันนี้ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านะครับวันพฤหัส การปล่อยนกของ นกกุเสียวันนี้ค่อนข้างจะทุลักทุเลหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ยืนอยู่เสนา ปล่อยของ อ พอเทพไปก่อน สามห้านะครับเจ็ดโมงสามสิบห้า ไปเร็ว เร็วไปบินเลยหนู ออกไปเร็ว เร็วไป ไป ตรงนี้เจ็ดสิบห้ากิโลเหมือนเดิม อำเภอเสนา ไม่ออก อ้าวเร็วออกมาไอ้หนูไปเด็กๆเร็วกลับบ้านเร็ว ไป ไป ตรงนี้ฝนยังลงไปพรำๆครับแต่ปล่อยได้ไม่เป็นไร นก พอเทพไปแล้วนะครับสามสิบห้า เจ็ดโมงสามสิบห้า กำลังจะดูว่านกเจาะดีไหมนะครับ ถ้ากรุงเทพสว่างนี่ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหา เข้าดีโอเคไม่วน นะครับ ครับเดี๋ยวกรง DK บางบอนกับ กับน้องเกตก็จะไปทยอยไปสี่สิบนะครับ นกเจาะเข้าสบายนะครับไม่มีปัญหา ขอให้ปลายทางสว่างนะครับนกจะไม่ฝูงจะไม่แตก แต่ถ้าปลายทางมืด ก็ยุ่งเหมือนกันนกจะเจาะเข้าไม่ได้จะทะลุเข้าไปไม่ได้ ฝูงจะแตกจะวนรอบอยู่กรุงเทพนั่นแหละนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับฝนยังลงเม็ดอยู่เลย แต่นกคุเซีย ตามประสบการณ์ตรงเนี้ยนกบินได้สบายมากนะครับโอ้ยมีเหยี่ยวด้วย มีเหยี่ยวมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ นะครับเห็นไหมครับเหยี่ยว มาป้วนเปี้ยน ครับ ก็เดี๋ยวจะปล่อยให้ดูนิดหน่อยนะครับ วันนี้ไม่ค่อยสะดวก ครับเวลานี้มีเหยี่ยวมาอยู่หน้ากรงปล่อยนกนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยละสี่สิบทยอยปล่อย ชู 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 เอาไป เอาไปแล้วเด็กๆแล้วอย่าไปกลัวมันเหยี่ยว ครับปล่อยน้อยๆไม่เป็นไร ไม่สนเหยี่ยว เหยี่ยวก็ไม่สนมัน ไปแล้วนะครับชุดแรกเจ็ดโมงสี่สิบ DK บางบอนกับกง จากดาว เจาะเข้าปกติเลยนะครับไม่มีวนเลยนะครับ เจาะได้อย่างปกติ เอาไปแล้วไล่ตามกันไป ไม่ต้องแยกกันไม่ต้องแยกกัน ได้กลับ เจาะเข้า เจาะถนนเข้าไปเลยนะครับ ไม่มีวน ใช้ได้ ของพรเทพก็เจาะเลยไม่มีวน ครับ ชมสภาพนักกีฬา นะครับเดี๋ยวจะปิดกล้องแล้วนะครับ ก็ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วย ชมนักกีฬาไปด้วยนะครับ ครับวิวสวยงาม